ในข้อถัดมาครับ ในข้อที่ หก ครับ สมการการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายของอนุภาค เป็นสมการดังต่อไปนี้ครับ x เท่ากับ ห้า เซนติเมตร cos พายส่วน หกสิบ คูณ t เมื่อ x เป็นการกระจัดในหน่วยเซนติเมตรครับ t เป็นช่วงเวลาการเคลื่อนที่ในหน่วยวินาที ที่เวลา t เท่ากับ สิบ วินาที จงหากอไก่ การกระจัดของอนุภาค ขอไข่ ความเร็ว คอควาย ความเร่ง ดังนั้นในโจทย์ในข้อนี้เด็กๆครับ สิ่งที่โจทย์เขาให้มาในที่นี้ ไอ้นี่คืออะไรนั่นเองครับ สมการการกระจัดนั่นเองครับ และโจทย์ก็บอกอะไรมาอีกด้วย บอก t ครับ ก็คือเวลาเท่ากับ สิบ วินาที โจทย์ในข้อนี้ให้หา x ครับ หา v แล้วก็หา a นั่นเองครับ อย่างที่เคยได้บอกไปในก่อนหน้านี้ครับ ในข้อที่ ห้า แล้วก็ได้เพิ่มเติมความรู้ไปให้นักเรียนแล้ว เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า สมการตั้งต้นที่เราจะพิจารณาก่อนเพื่อนเสมอ นั่นก็คือสมการการกระจัดตัวนี้นี่เองครับ เด็กๆลองสังเกตดูนะครับ พิจารณาสมการการกระจัดแล้วพบว่าการกระจัดนี้เริ่มต้นที่ cos นั่นเองครับ ถ้าย้อนกลับไปในดูที่เหตุการณ์ที่ครูเคยพูดไป ถ้าเกิดสมการตั้งต้นคือการกระจัดครับ สมการตั้งต้นคือการกระจัด มันจะส่งผลต่อ v ต่อ a แบบนี้นะครับ ดังนั้นให้เด็กๆดูแบบนี้ครับว่าการเริ่มต้นของการสมการการกระจัดเป็นอะไร และในข้อนี้ครับเป็น cos ครับ ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเอาไปใช้ในการหา v สมการของมันก็เลยจะเป็น sin เซตาหรืออาจจะเป็น cos เซตาในการหา a นั่นเองใช่ไหมครับ ดังนั้นในข้อที่ หก เด็กๆครับสามารถหา x v a ได้จากสมการที่ครูแนะนำไปก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาหา x กันก่อนนะครับ โดยการหา x จากสมการการกระจัดครับ โดยที่โจทย์ได้บอกมาแล้วว่าสมการการกระจัดเป็น x เท่ากับ ห้า เซนติเมตร ครูขออนุญาตไม่เขียนเซนติเมตรนะครับ cos พายส่วน หกสิบ คูณ t ทีนี้โจทย์บอก t มาแล้วครับ t ในที่นี้เป็น สิบ ก็เราก็เติมเป็น สิบ ไปเลย ศูนย์ ตัด ศูนย์ ครับ แสดงว่าพายตัวนี้ก็จะมีค่าเหลือแค่เท่าไหร่นั่นเอง พายส่วนหก ซึ่งพายส่วนหกมีค่าเท่าไหร่นั่นเองครับ เป็น cos หกสิบ นั่นเองครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็นห้า cos ขออภัยครับ ไม่ใช่หกสิบ cos สามสิบ นั่นเองครับนะ พายส่วนหก มีค่าเท่ากับ สามสิบ องศานะครับ ดังนั้น cos สามสิบ ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เด็กๆครับ มีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง พอแตกออกมาเป็นค่าปุ๊บ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ลองคิดคำนวณตามไปดู ห้าคูณกับรูทสามส่วนสองก็จะมีค่าเป็น สี่จุดสามสาม หน่วยสุดท้ายก็เป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าครูไม่ได้ทำการแปลง ห้าเซนติเมตรออกเป็นเมตรนั่นเองนะครับ มาดูที่ข้อขอไข่ครับ ในข้อขอไข่ในการหาความเร็ว ในการหาความเร็วนั้นเด็กๆครับ เราสามารถหาได้จาก หลากหลายสมการ เด็กๆอาจจะใช้อย่างการเทียบที่ครูบอกก็ได้ครับ เป็นการหา v จากสมการ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิด x เป็น cos ถ้าเกิด x เป็น cos v ก็จะต้องเป็นลบ sin ดังนั้นเราสามารถหาจากสมการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรืออีกสมการรูปแบบหนึ่งเด็กๆจำได้ไหมครับ สมการของ เอ่อการกระจัดกับความเร็วที่สัมพันธ์กัน นะ เด็กๆอาจจะสามารถหา v ได้จาก v เท่ากับบวกลบโอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสองก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือเด็กๆอาจจะหาจาก v เท่ากับ ลบโอเมก้า a sin โอเมก้า t บวกไฟ ได้ไหมฮะ ก็ได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะใช้ สูตรข้อไหนนะครับ โดยในโดยที่นี้ขอพาเด็กๆทดลองใช้สูตรด้านบนก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากลองใช้สูตรด้านล่างพิจารณาตามกันไปด้วยก็ได้นะครับ ลองดูนะว่าได้เท่ากันหรือเปล่า ทีนี้เด็กๆครับ เราจะมาพิจารณาจากโจทย์กัน โจทย์ไม่ได้บอกเพียงแค่สมการการกระจัดมาเท่านั้นครับ แต่เขายังซ่อนอะไรอยู่นะ ห้าเซนติเมตร ถ้าเกิดเทียบจากสมการการกระจัด x a sin โอเมก้า t บวกไฟ ห้าเซนติเมตรนี่คืออะไรนั่นเองครับ แอมพลิจูด ส่วนพาย พายส่วนหกสิบนี่คืออะไรนั่นเองครับ โอเมก้าใช่ไหมฮะ ส่วน เฟสเริ่มต้นหรือไฟไม่มีเป็นศูนย์ แสดงว่าโจทย์ในข้อนี้มันซ่อนสองตัวนี้ไว้ด้วยครับ นั่นก็คือ a เท่ากับห้าเซนติเมตร แล้วก็โอเมก้าเท่ากับ พายส่วนหกนั่นเอง หกสิบ นั่นเองใช่ไหมครับ ดังนั้นเด็กๆก็สามารถหาความเร็วได้จากสูตรนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีการบวกและลบถูกต้องไหมครับ การบวกลบของความเร็วในที่นี้เป็นการบ่งบอกปริมาณ การกระจัดของมันนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆต้องพิจารณาก็คือการกระจัดก่อนที่จะมาเริ่มคำนวณในข้อนี้นั่นเองครับ โดยดูจากตรงไหนครับ ไปดูจากคำตอบที่เราทำได้เมื่อกี้ ก็คือการกระจัดที่เราหาได้ ซึ่งการกระจัดในข้อนี้ในเวลา สิบ วินาทีเท่ากันครับ ที่เวลา สิบ วินาที การกระจัดมันจะมีค่าเป็น สี่จุดสามสาม หากถ้าเกิดเราหาความเร็ว ความเร็วที่เรากำลังหาในที่นี้ก็จะเป็นความเร็วที่ สิบ วินาทีเช่นเดียวกันครับ ถามว่า ตอนเนี้ย แอมพลิจูดกับการกระจัดใครมีค่ามากกว่ากัน คำตอบนั่นก็คือ แอมพลิจูดมีค่ามากกว่าครับ แอมพลิจูดมีค่าเท่ากับ ห้า เซนติเมตร การกระจัดมีค่าเท่ากับ สี่จุดสามสาม เซนติเมตร ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ การกระจัดมีค่า น้อยกว่า แอมพลิจูด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อแอมพลิจูด เอ่อ ขอโทษครับ เมื่อการกระจัดนั้นมีค่าน้อยกว่า แอมพลิจูด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทิศทางของความเร็ว มันกำลังตรงข้ามกับการกระจัดนั่นเองครับ ดังนั้น สิ่งที่ เราจะใช้บวกลบที่นี้เราจะไม่ใช้บวกและลบพร้อมกัน แต่เราจะแทนค่าเป็น ลบอย่างเดียว โอเคไหม เป็นลบอย่างเดียวนะครับ จาก เหตุผลที่อธิบายไปเมื่อกี้ ทีนี้โอเมก้ามีค่าเท่ากับ อ่า พายส่วน หกสิบ ส่วนด้วย square root a คือ ห้า เซนติเมตร ยกกำลังสอง ลบด้วย x คือ สี่จุดสามสาม ยกกำลังสองครับ ตัวนี้ก็จะต้อง อ่ะ ช่วยครูหาค่าหน่อยนะ ลองหาค่ากันดูครับ อ่ะ โอเคครับ เด็กๆหาค่าแล้วล่ะ น่าจะได้ตามแบบนี้เนาะ เป็นอันนี้พายส่วน หกสิบเหมือนเดิมครับ เป็น square root ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า ครับ อ่า ลบกับ สี่จุดสามสาม คูณ สี่จุดสามสาม เป็น สิบแปดจุด เจ็ดห้า แล้วกันนะครับ ดังนั้นเด็กๆเอา ยี่สิบห้า มาลบกับ สิบแปดจุดเจ็ดห้า สิ่งที่ได้ออกมาก็คือ หกจุดสองห้า ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะได้ข้างในนี้ลบกันก็กลายเป็น หกจุดสองห้า square root หกจุดสองห้า ออกมามันก็จะมีค่าเป็น สองจุดห้า นั่นเองครับ หกสิบ หารด้วย สองจุดห้า หกสิบ หารด้วย สองจุดห้า สองจุดห้า หารด้วย หกสิบ พูดผิดครับ สองจุดห้า หารด้วย หกสิบ ดังนั้นความเร็วของเด็กๆก็จะมีค่าเป็น ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง อ่าโอเค เอาแค่สองทศนิยมก็พอครับ หน่วยของมันเป็น อ่า มีพายติดอยู่ด้วย เพราะว่าเราลืมค่าพายไป หน่วยของมันเป็นเซนติเมตร ต่อวินาทีนั่นเองครับ นี่คือข้อขอไข่ครับ ทีนี้เราก็จะไปหาข้อคอควายกันต่อครับ เด็กๆครับ ในคอควายนั้นเป็นการหาความเร่งครับ เด็กๆสามารถหาความเร่งได้จากเช่นเดียวกันครับ หาได้จากหลากหลายเลย เด็กๆอาจจะหาได้จาก a เท่ากับ ลบโอเมก้ากำลังสอง a ในที่นี้เริ่มต้นด้วย cos a ก็จะต้องลงท้าย นี่ เริ่มต้นด้วย cos a ก็จะลงท้ายด้วยเป็น โอเมก้ากำลังสอง a cos เซตาได้เหมือนกันเนาะเซตาก็แปลงให้เป็นโอเมก้า t บวกไฟให้เรียบร้อยซะ แบบนี้ครับ หรือเด็กๆจะสามารถหาได้จากอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือสมการของการหาความเร่งของ Simple Harmonic นั่นเองครับ ซึ่งความเร่งของ Simple Harmonic ก็คือ a เท่ากับอะไรนั่นเองฮะ ลบโอเมก้ากำลังสอง x หรือลบโอเมก้ากำลังสอง a นั่นเอง ซึ่ง a คือ amplitude ถูกต้องไหมครับ แต่ในที่นี้ เราไม่ได้หาความเร่งสูงสุดที่ amplitude ครูก็เลยไม่เขียนตรงนี้ว่าเป็น a max แต่เราจะไปหา นี่จากโจทย์เขาบอกว่าให้หาที่ สิบ วินาที ดังนั้นที่ สิบ วินาทีนี่เราพิสูจน์ละ การกระจัดก็ไม่ใช่การกระจัดสูงสุด ถูกต้องไหมครับ ความเร็วก็ไม่ใช่ความเร็วสูงสุด ดังนั้น ความเร่งก็จะไม่ใช่ความเร่งสูงสุดเหมือนกัน ดังนั้นถ้าไม่ใช่ความเร่งสูงสุด เราก็จะไม่ใช้การกระจัดที่มากที่สุด หรือไม่ใช้ amplitude นั่นเอง เราก็จะใช้เป็นการกระจัดธรรมดา ดังนั้นเด็กๆสามารถหาได้จากสองสมการนี้ครับ แต่สมการไหนที่จะง่ายกว่ากัน ครูจะไม่เอาสมการข้างบนแน่นอน เพราะว่ามันยาวครับ ดังนั้นสิ่งที่ครูจะเลือกใช้ก็จะกลายเป็น ลบ โอเมก้ากำลังสอง x นั่นเองครับ แทนค่าเข้าไปเลยครับ โอเมก้าก็คือเท่าไหร่นะ โอเมก้าก็คือ พายส่วนหกสิบ ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คูณอยู่กับ x ซึ่ง x ในที่นี้เป็น x ของการกระจัดที่ สิบ วินาทีนะครับ ดังนั้นการกระจัดที่ สิบ วินาทีของเรามีค่าเท่ากับ สี่จุดสามสาม เซนติเมตร เด็กๆก็ยกกำลังเข้าไปครับ ยกกำลังแล้วก็จะได้เป็นอะไร เป็นลบพายกำลังสองส่วนด้วย สามพันหกร้อย คูณกับ สี่จุดสาม สาม สี่จุดสามสาม ถูก สามพันหกร้อย หารก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สี่จุดสามสาม หารด้วย สามพันหกร้อย ก็จะกลายเป็น ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง พาย ยกกำลังสอง นั่นเอง นี่คือคำตอบของมันครับ อ่า หน่วยก็จะเป็นเซนติเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โอเคไหมครับ นี่คือข้อที่หกครับ